วันนี้โรงงานเรามีข้าวผัดปูมาใหม่นะก็อร่อยมากพี่ญากินแล้ว แล้วก็ส่วนมากแล้วลูกค้ากินแล้วชมว่าอร่อยลองมาดูวิธีทำกัน อ่ะข้าวต้องชั่งด้วยใช่ไหม
ช่างครับผม
ข้าวเท่าไหร่
ประมาณสอง สองร้อยห้าสิบครับผม
สองร้อยห้าสิบกรัม
ใช่ตอนนี้เก็บไปก่อน
ข้าวไป เอาออกไป เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้ามาจากอเมริกาชิมดูว่าอร่อยไหมข้าวสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็อันนี้ใส่น้ำมันกับเนยไว้แล้วใช่ไหม
สมันกับเนยใช่ครับผม
น้ำมันไม่ต้องเยอะนะ
ไม่เยอะครับผม
แล้วก็เนยประมาณ
เนยประมาณเอ่อปลายปลายช้อนเนี่ยครับผมปลายช้อนนะครับต่อหนึ่ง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 ถ้วยต่อหนึ่งจานนะครับผม
ปลายช้อน ต่อหนึ่ง อ่า ข้าว อ่ะ
โอเคสองร้อยห้าสิบ
อร่อยมากมันแห้งดีกินแล้วเมื่อกี้นายาแอบกินแล้ว
ใช่อุปกรณ์วันแรกยังไม่ค่อยพร้อมมากนะครับผม <laughs> ครับ
มาดูวิธีทำกัน อร่อยอ่ะกินแล้วมีแต่คนชมว่าอร่อย ข้าวหมกไก่ไม่ต้องขายแล้วขายแต่ข้าวผัดปู
<laughs> เดี๋ยวข้าวหมกไก่ทำเฉพาะให้ลูกค้า
ไข่กี่ฟอง
ไข่สองฟองนะครับผม
ไข่สองฟองไข่เบอร์อะไร
ไข่เบอร์สองครับผม
ไข่เบอร์สอง
ใช่ อันนี้วันนี้ใช้เบอร์สองน่าจะเป็นน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับผม
ไป อันนี้ใส่เนยไปใส่น้ำมันไป
ใช่ ใช่ครับผม
เนยนี่เป็นเนยอะไร
เป็นเนยมาการีนนะครับผม
นี่นะเนย
<laughs>
เวลาใส่ใส่แค่นี้พอเนาะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้นครับผม
ประมาณนี้เนาะ
อันนี้ได้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวใส่ข้าวไปได้เลยนะครับธรรมดาก็ใส่ปูไปเลยก็ได้
อร่อยมาก เดี๋ยวให้ไปให้ลูกค้าชิมว่าอร่อยไหม น้ำตาลเท่าไหร่
น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผม
น้ำน้ำน้ำตาลหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ผงนัวหนึ่งช้อนชานะครับผม
อ่า
อันนี้ผมจะผสมมาแล้วเรียบร้อยอยู่ในอยู่ในนี้นะครับผม
เรียบร้อย คือน้ำตาลหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
ช้อนชา
ผงนัวหนึ่งช้อนชานะครับ
ผงนัวก็คือ
อ่ารสดีนะครับผม
รสดีหนึ่งช้อนชา
ใช่ครับผม
นี่แค่นี้เอง
ใช่
ข้าวสองร้อยห้าสิบกรัมไข่สองฟอง
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ
ประมาณนี้
อ่า
ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะแห้งจนกว่าข้าวจะดิ้นได้นะครับ โอ้โห
ก็คือข้าวร่วนน่ะ
คือข้าว ใช่
อ่า
ประมาณนั้น
ใส่ปูนี่ปู
ปูครับผม
โอ้ยปูเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs> ครับ ประมาณหนึ่ง
ปูเยอะมาก
ครับ
โอ้เยอะสี่สิบบาทโคตรถูกอ่ะ อุ้ยดูดิ สี่สิบบาทเองอ่ะผัดกันไม่ทันแน่เลยพรุ่งนี้
ครับ
อุ้ยจะผัดทันไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ เดี๋ยวไปกระทะใหญ่นะถ้าก่อนว่าส่งสั่งออเดอร์เยอะๆนะลงกระทะใหญ่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ทันแล้วครับ
เสร็จแล้วแตงกวามา
ครับประมาณนั้น ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ
ครับผม
ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยอร่อย
ใช่ครับผม
ไม่ก็คือต้องผัดให้มันร่วนไง มาเรียบร้อย โอเคยัง อ่าเดี๋ยวไปให้ลูกค้าชิม ข้าวผัดปูเมนูใหม่ อร่อยมาก กล่องละ สี่สิบ บาทโคตรคุ้มมากินได้ที่โรงงานพี่ญาคนรุมทุกวัน ยกเว้นวันจันทร์ มาช้อนมา ไปเก็บตังค์มาเราเดินไปเสิร์ฟอีก ใส่ด้วยใส่พริกใส่มะนาวโหต้องใส่
จริงสวยกว่าในรูป
นี่ไงใส่พริกใส่มะนาว อร่อยเดี๋ยวพี่ญาจะกินให้ดู น่ากินมากเลยโว้ย อืม
เป็นไง เป็นไงแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ขอเวลาเคี้ยวก่อน
หิวข้าว ฮะ คนไหนอยากกินก็มาเลยนะที่โรงงานเราอ่ะพี่อ่ะก็คือทางขึ้นอยู่ทางขึ้น ทางร้านข้าวหมกไก่ไงเมื่อก่อนเขาขายข้าวหมกไก่ทีนี้แม่บอกให้เปลี่ยนเป็นข้าว ใช่อร่อย ใครอยากมาที่โรงงานพี่ญาก็ปิดวันจันทร์นะมาได้ตั้งแต่วันอังคารแล้วก็เราพี่ญาจะพยายามจะคัดสรรอาหารที่มันไม่แพงมาให้ลูกค้าได้กินนะ คือที่ทำทุกวันนี้พี่ญาทำเพื่อผู้บริโภคไม่อยากให้ผู้บริโภคโดนเอาเปรียบ นะไปตามมากันเยอะๆ